สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนีว่ได้ลงมาทะเลเนะาะวันนี้เขามีงานมีงานว่าวเนาะอยู่พัทยากลางพัทยา,ากลางหฮยพี่น้องได้ลงมาทะเลเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศห้พี่น้องเบ่งจักหน่อยเนาะเอ๊มีหมูผอม ปลาเมืกมีปลาโอ้บรรยากาศถือว่าโอเคเลยเมีเด็กหน่อยมาเนาะแต่ว่าช่วงนี้กำลังแดดยัดเลยพ่อแม่พี่น้อง ta à, mực ở đây Ơ Cá lái tợp, cây tợp ở đây Ơ, tụi nó xuống à, Mực, mực, nó. Oh, mực ở đây Mực, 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 แต่ว่าคุนกับบคว่คอยลายไปได้ดอกเนาะโควิดผมเองพี่น้องอันนี้ก็มาแบบแป๊บๆปุดท้ากับไปได้มาเหิงเนะาะฝาบขี่รถถ่านมาก็เลยมาหายผมเองพี่นอ้องชมบรรยากาศงานว่าวเนาะบ้านบานน้องพกกูดอเอินว่าวเนาะเอิ้นว้าวา <laughs> งานแบบมีเด็กน้อยเนาะลูกเด็กน้อยซั่นค่ะแต่ว่าคนก็บ่ค่อยหลายดอกพวกีน้องเงียบเงาขนาดเงียบเงาแฮง